สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เราทดสอบอีกหนึ่งตัวละกันนะครับผมนะสำหรับการใส่เจาะทักษะนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะอยู่กับบาวร็อกนั่นเองนะครับผมนะซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ล็อกมาใส่เจาะทักษะธาตุไฟได้ยังไงกันนะครับคือมันใส่ได้นะครับเนื่องจากว่าเจาะทักษะของธาตุไฟเนี่ยนะครับมันมีหลบ skill ให้เนาะนะครับแล้วก็มันมีลดแร่นะครับผมนะตอนนี้ status ของบาวร็อกผมเนี่ยก็คือต้านเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็หลบ skill ที่ หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับผมนะเนื่องจากว่าผมใส่ต้าน เจ็ดสิบ เล่นมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับผมจะบอกได้เนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับคือแร่มันเพิ่มขึ้นแค่นั้นนะครับแต่ว่า status ยังผมยังใช้ยังยังแบบเป็นเหมือนเดิมอยู่นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเจาะทักษะเนาะบาร็อกนะครับผมใส่เจาะทักษะถ้าเป็นใน พี วี พี ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะก็คือถ้ายิงโดนเนี่ยก็คือยิงหายได้เลยสำหรับบาร็อกเรียกได้ว่าแบบค่อนข้างแรงมากครับบาร็อกถ้าเราใส่อัปเกรดธาตุไปด้วยแล้วก็ใส่เจาะทักษะใส่โดนแน่นอนไปด้วยเนี่ยนะครับบาร็อกรู้สึกว่าจะค่อนข้างแรงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้เจาะทักษะจะแรงขึ้นอย่างที่ทีมอื่นเขาใช้ไหมนั่นเองนะครับผมนะไปลองดูบาล็อกใน stage ดูครับว่า damage พื้นฐานบาล็อกเนี่ยแค่ไหน ซึ่งปกติแล้ว damage ของอ่าล็อกที่ทำต่อบอสเนี่ยนะครับในบอสนกเนี่ยเนาะมันจะไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วครับในพื้นฐานของมันเนาะตั้งแต่เบื้องต้นเลย เดี๋ยวเราจะทดสอบกันใน พี วี พี อย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยล็อกตุ้มเนี่ยหายได้ไหมนั่นเองนะครับผมนะล็อกก็ damage ไม่ใช่เล่นนะครับ damage มันสูงมากเนาะอ่าล็อกลดแร่สามจุดครับไอ้ลดแร่สองจุดครับเหลือห้าร้อยอ่ะ damage ล็อกก็จะประมาณนี้นะครับผมนะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่หมดหลอดนั่นเองนะครับผมนะอ่ะบาวล็อกเดี๋ยวไปดูกันใน พี วี พี ดีกว่าว่าจะตุ้มหายได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะมาดูใน พี วี พี ดีกว่าเนื่องจากว่าตัดสินได้ชัดเจนที่สุดแล้วใน พี วี พี นั่นเองนะครับช่วงนี้ก็ช่วงปลายสัปดาห์แล้วนะครับก็ผมก็กลับมาอยู่ที่มาสองเหมือนเดิมนั่นเองบาวร็อกบาวร็อกเราจะเน้นยิงมืดไหมเราเน้นยิงธาตุมืดไหมโอ้อันนี้เขาแบบเขาเน้นให้ bot เล่นอย่างเดียวเลยอะทีมนี้คือแบบปั้น max แล้วก็ลดแร่ให้ได้มากที่สุดให้ bot มันปล่อยรัวๆอย่างเดียว คือถ้าเป็น bot เล่นเนี่ยนะครับเนาะ bot มันจะปล่อยอย่างเดียวเลย bot มันไม่สนหรอกว่ามีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนอะไรไหมคือ bot มันจะแบบจะปล่อยเร็วๆที่สุด แล้วก็มันโกงอยู่แล้วอะ bot มันจะโกงเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับมาดูว่าจะสู้ได้ไหมมาร็อกอัปเกรดธาตุครับไม่ใช่ดิล็อกเจาะทักษะ ปล่อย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 มา ขอแบบ อยากเห็นแบบตุ้มเดียวหายอะบาวล็อกอะที่เราอยากเห็น ลงกะโหลกกะโหลกแดงมาสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม จังหวะเมื่อกี้กะโหลกกะโหลกของบาวล็อกมันลงตุ้มแล้วมันตายไปเลยอะ เห็นนะนี่นะเห็นไหมเล็มครับทั้งฝูง อันนี้คือ ของแท้อะล็อกผมบอกเลยล็อกใส่เจาะทักษะมันคือของแท้เว้ยคือเกียร์ของล็อกอ่าเกียร์ของธาตุแสงในรอบเนี้ยมันดูไม่ไม่เหมาะกับล็อกเท่าไหร่ตรงที่ว่าค่ามันมันขาดไปชิ้นหนึ่งนะครับคือเจาะแสงของในรอบเนี้ยมันเป็นอ่าต้าน skill ใช่ไหมใช่ไหมวะมันเป็นต้าน skill แต่ว่ามันไม่มีหลบทักษะ มันก็เลยมีผล มันก็เลยมีผลกับตัวละครล็อกโดยตรงเลยเนื่องจากว่าเราต้องไปเสียสละอาจจะเป็นเสียสละลดแร่เสียสละพวกนี้เห็นไหมมันมีลดแร่กับต้าน skill แต่มันไม่หลบ skill ไงซึ่งหลบ skill เนี่ยมันเป็นค่าที่สำคัญเหมือนกันนะนะครับในการเล่นนะครับคือหลบกับต้านเนี่ยมันสำคัญทั้งคู่เนาะเราจะเลือก option ตรงนี้นะครับเป็นอัปเกรดธาตุนะครับหรือว่าจะเป็นลดแร่หรือเป็นหลบ skill นั่นเองนะครับผมนะมันก็เลยค่อนข้างจะใช้ยากสำหรับตัวแหวนดอกซากุระสำหรับบาวล็อกนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครสามารถใส่เกียร์ให้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้เนี่ยมันก็จะแรงของจริงนะครับเราจะแบบได้เห็นประสิทธิภาพของล็อกใส่เจาะทักษะได้ของจริงนั่นเองขอดูทีมอื่นได้ไหมว่าแบบทีมอื่นเขาใส่เจาะทักษะยังไงขอดูตำนานหน่อยเดี๋ยวค่อยไปทดสอบกันต่อเมื่อกี้น่าจะเห็นครับว่าแบบตุ้มแล้วมันหายจริงๆอะสำหรับล็อก อันนี้ยังไม่มีฮะ มีใครยังใช้อยู่ไหมอะเจาะทักษะตำนาน ตอนอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้จะใช้เจาะเจาะทักษะกันเยอะสำหรับล็อกแต่ตอนนี้เจาะทักษะของล็อกเริ่มหายไปแล้วนะครับถ้าถามว่าเฮ้ยพี่มันใส่ให้กับล็อกแล้วมันโหดจริงไหมมันโหดขึ้นจริงครับบอลล็อกยิงหายยิงหายได้จริงแต่ว่ามัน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 ต้องยอมเสียมันต้องยอมเสียหลบ skill กับต้าน skill ออกไปช่องใดช่องหนึ่งนั่นเอง เออไม่ใช่ดิมันต้องเสียลดแร่กับหลบ skill เออมันต้องมันมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นค่าที่สำคัญทั้งคู่อ่ะเออคนก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยเลือกใช้สำหรับ ล็อกเจาะทักษะเฮ้ย ไม่มีใครใช้จริงๆเหรอ จริงจังสาระ ล็อกเจาะทักษะ ซึ่ง ไม่มีจริงด้วยคือแบบแทบไม่เห็นเลยอะในลีกมาสเตอร์สองมีไหมขอแบบสุ่มดูอีกสักคนสองคนหน่อย ไม่มีใครใช้จริงดิล็อกเจาะทักษะ ขอสุ่มขอสุ่มขอสุ่มดูหน่อยสักสองสามคน เฮ้ยจะไม่มีใครใช้จริงเหรอล็อก เจาะทักษะแสงหายไปไหนหมดแล้ว หลังจากที่เกมเปิดมาประมาณสองอาทิตย์เนี่ย คนค่อนข้างจะเปิดมาใช้เยอะนะมาใส่ให้กับบาวล็อกก็เยอะ แล้วพอหลังๆนี่คือหายหมดเลย หายหมดแล้ว อ่ะตามนั้นคือค่ามันต้องเลือกอ่ะมันต้องเลือกระหว่างลดแร่กับหลบ skill อ่ะเราจะใช้ลดแร่สามจุดหรือจะหรือจะใช้หลบ skill ให้มันเต็มเต็มมันค่อนข้างใช้ยากเหมือนกันเนาะนะครับสำหรับล็อก เดี๋ยวเราลองสู้กับล็อกที่เป็นเจาะทักษะเหมือนกันดูไหมมันก็ไม่มีอ่ะเออเอามาดู เอาแบบลองเจอทีมยากๆเลยมา มาลองเจอทีมยากๆลองมาลองดูเลยว่าแบบเฮ้ยเวลาเราเจอทีมแบบเต็มๆเนี่ยทีมแบบสุดๆเนี่ยบอลล็อกจะยิงหายได้ไหม อ่ะล็อกมาฮะล็อก ล็อกโยนไปล็อกโยนไป บล็อกโยนไม่โดนแล้วเมื่อกี้ยกล็อกตายก่อน เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่าเลมโดนทีเดียวเลมหายไปเลยเมื่อกี้ทั้งฝูงเลย อ่ะขอล็อกยิงหน่อยเร็ว ล็อกเราไม่ได้ยิงเลยเว้ยเอ้ยยิงไปแล้วทีนึง โห stun แบบ พี่ก็โหดเกินกินโทกิ กินโทกิพี่ก็ stun จนแบบไม่มีที่ยืนเลยอะ จังหวะนี้นะล็อกตุ้ม ล็อกเราไม่ได้ยิงเลยล็อกเราโดน stun อยู่ ลงมาลงมาตุ้ม โอ้มันโดนแต่ข้างหน้ามันโดนแต่ตัว summon น่ะ โอ้มันโดนแต่สล็อตอ่ะ คือสล็อตมันติด summon มันขวางล็อกเอาไว้ไงล็อกมันยิง damage ไปไม่ถึง แพ้แน่เลยทีมนี้ ล็อกมันยิง damage ไปไม่ถึงมันติด summon มันติด stun ด้วยติด summon ด้วยติดหลายอย่างมากเลย อ่ะจังหวะนี้แหละ ยิงข้ามไปหน่อยสล็อตเร็ว stun ไว้แล้วก็ล็อกซ้ำไปย่ำยี โอ้ล็อกเราโดน stun แบบ <laughs> ตุ้มหน่อย นี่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 ทีเดียวเลยเห็นไหม ลงแบบนัดเล็กๆอ่ะ ตุ้มหน่อยตุ้ม นี่พลิกกลับมาได้พลิกกลับมาได้เพราะบอสมืดแหละดูท่าแล้ว <laughs> โหสล็อตเขา summon โหดมากอ่ะ แล้วคือไอตัวบล็อกล็อกเราเนี่ยมันมันโยนไปไม่ถึงมันติดตัว summon อยู่ข้างหน้าเนาะ ตัวยมทูตก็ summon นะครับตัวสล็อตก็ summon มันก็เลยขวาง skill ของอ่าบาล็อกเอาไว้ข้างหน้านะครับมันก็เลยไม่โดนข้างหลัง เราลองหลีกเลี่ยงสล็อตดูนะครับนั้นเนื่องจากว่าสล็อตมัน summon มันโหดมากสล็อตกับยมเดี๋ยวลองรีทิ้งรีหนีแล้วกันมาดูว่า มันจะสามารถรีหนีได้ไหม เนื่องจากว่าเขาก็ใช้กันทุกคนอะ <laughs> สล็อตกับยม โอ้โหอันนี้ก็จะมาเจอสล็อตอีกอ๋ออันนี้คนไทยข้ามได้โอเค โอ้โหดูดิเราเจอแต่แบบเก้าดาว max ทั้งทีมอะแล้วเราทีมเราเก้าดาว max สามตัว เออเขามีสล็อตเหมือนกันแล้วก็มียมเหมือนกันมีล็อกเหมือนกัน อ่ะลองดูทีมนี้ Hyper Max เราน่าจะเสียเปรียบตรงปล่อยเร็วแต่ว่าเราเป็นเก้าดาวซะส่วนใหญ่แล้วก็เกียร์เราน่าจะดีกว่าด้วย ถ้าล็อกไม่โดน stun ก่อนนะขอแบบโยนไปรอบนึงไหมล็อก โอ้เนี่ยล็อกเราโดน stun อีกแล้ว แล้วคือแบบไอ้สล็อตอะ skill มัน skill มันเห็นผลเร็วไง skill มันไล่เร็วมากอะสล็อตมันก็เลยแบบ stun ล็อกได้เร็วมาก แต่อย่าให้ล็อกได้ยิงบอกเลยล็อกยิงไปนี่คือหายได้เหมือนกันครับ อ่ะล็อกจังหวะนี้แหละเออเออเอาสิ อ่ะช่วยกันช่วยกันบอสมืด แข่งไปก่อนนะจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละล็อกสวน สวน ไม่โดนไม่โดนล็อกยิงไม่โดน โอ้โหล็อกเราไม่ได้ไม่ได้ใช้ skill เลยเหรอ โอ้โหล็อกเราโดน stun ยับเลยทุกคน ล็อกจ๋าออกมาหน่อยเร็วอ่าวิ่งมาแล้วล็อกวิ่งมาแล้ว โอ้เขามีใบ อืมเอาสิมา เน้นเน้นปล่อยล็อกเยอะๆหน่อยมา แล้วล็อกเราก็ออกมาแล้วก็โดน stun นะ <laughs> โอ้ยทำไมมันชนะยากจังเลยเนี่ยหืม stun จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ เอาวะ ล็อกเรา เนี่ย ล็อกมันโดน stun ง่ะมันออกมาแล้วมันยืนนิ่งเลยล็อกอะมันไม่ได้ใช้ skill โอ้อันนี้ คือเซ็ง เซ็งมาก ล็อกเรา แล้วล็อกเรามันออกมามันมัน buff ก่อนไงมันโยกหัวก่อน เอาแพ้ไปครับแพ้เนื่องจากว่าโดน stun เยอะไปหน่อยนะครับนะล็อกก็เลยไม่ได้ออก skill เลย stun ของสล็อตนี่มันแบบ เรารีไหมเรารี option ของอ่า อาวุธของบาวล็อกเป็นต้าน stun ไหม มันจะได้ไม่ต้องโดนสล็อต stun แบบนี้ เอาลองดูใหม่ฮะลองดูใหม่ เฮ้ยทีมนี้ไม่มีสล็อตแต่มีกินโทกิ กินโทกิ skill เบิ้ลซะด้วย ธาตุมืดสองตัวอ่าลองดู เจอธาตุมืดสองตัวฮะเรายิงมืดหายเปล่าอ่าไม่มีสล็อตแล้วนะทีนี้เราน่าจะพอทำ damage ได้อยู่ ล็อกโยนมาหน่อยเฮ้ย โป๊ะไม่โดน <laughs> ได้ยิงได้ยิงไม่โดนเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอ้โหเอาสิ โอ้ทำไมทำไมเราโดนประชิดหน้าบ้านเร็วจังเลยอะ แล้วเรารับทุกอย่างเลยขีปนาวุธขีปนาวุธเรารับหมดเลย เอามาตาไว้ ล็อกยิงไปหน่อย ยิงข้ามไป โอ้โหโหดจังวะ โหดมากขาดลอยอ่ะสู้ไม่ได้เลยขาดลอยครับ น่าจะเป็นที่เซนคูด้วยเซนคูมันใบ้ไหวพริบให้โอ้โหล็อกเล่นยากว่ะ เอามาเอามาอีกเกมหนึ่ง เล่นโคตรยากเลยล็อก เมื่อกี้กินโทกิก็แบบ stun ไอ้ช้างก็แบบกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆ ซีซีจะเยอะไปไหนเนี่ย หนี stun แต่มาเจอกระเด็นถอยหลังอีก เราลองปล่อยทีมแรกแบบยาวๆหน่อยให้ล็อกมันออกมาได้เยอะ ขอเจอแบบธาตุมืดได้หลายตัวหน่อย อันนี้คนไทยข้ามก่อน ธาตุมืดหมุนไปละเกม <laughs> อืมสล็อตอีกแล้วว่าโอ้โหแม่นยำธาตุ ขอบายจ้ะสล็อตแม่นยำธาตุนี่คือแบบเก้าดาว max ด้วย ไม่ไหวจ้ะยังไงก็ยังไงก็ไม่ไหว แล้วก็เจอแบบ ทุกครั้งเลยอ่ะ โอ้โหเซนคูเก้าดาว max ขอยอมเซนคูกับเลมเก้าดาว max แล้วเราก็มาทดสอบปลายสัปดาห์ในช่วงที่ลีกมันค่อนข้างตึงมากด้วย แล้วก็ปึ๊บ โหกินโทกิเฮ้ยไม่มีสล็อตป่ะ โหเซนคูบวกสาม อ่ะลองดู เก้าดาวแม็กเขาเยอะกว่าครับ เราเก้าดาวแม็กสามตัวสู้ตาย เราจะลองปล่อยทีมแรกไปรัวๆเลยอะ เราจะเน้นปล่อยทีมแรกไป แล้วก็ให้มาซิลมันโคลนตัวจากทีมสองมาดีกว่า อ่ะเราปล่อยแต่แบบ โอ้โหบอสมืดมันยิงแบบ โอ้โหแล้วบอทอัพแร่อีก โอ้โหอ่ะอ่ะมาสิมา เฮลไฟไปก่อน ล็อกยิงสวนหน่อยเร็วล็อก โอ้โหขาดลอยไปไหมเนี่ย ทีมสองเราไม่ไม่ได้ปล่อยเลยจ้ะ ขออนุญาตพัดไปก่อนให้บอทมัน เฮ้ยบอทไม่พัดกลับมาด้วยหรอ โอ้บอทโคตรมั่นใจอ่ะ โอ้บอทก็มั่นใจเกิน ใช้ไอเทมอะไรไปก็คือไม่ใช้สวนเลย โอ้โหบอทแหม เก่งแล้วซะเหลือเกิน อ่ะโอเคตามนี้แพ้อีกแล้ว ตามตามสเต็ปครับแพ้อีกแล้ว โอ้โห อยู่ๆก็แบบโหดขึ้นเฮ้ย แพ้แบบขาดลอยอ่ะทุกคนแปลกไหม เวลาจะแพ้ก็คือแพ้แบบขาดลอยเลย โอ้โหทีมก็ทีมเดิม อ่ะโอเคตามนี้แล้วกัน อืม น่าหมั่นไส้จังเลย ตัวละครก็แบบ งั้นๆเสมอเสมอกันแต่เราก็มาแพ้เขาโอเคนะแพ้ไปสี่ตาปะ สามตาแพ้ไปสามตาชนะไปสองตาเนาะนะครับเนื่องจากว่า โดนเยอะนะครับโดน โดนเรื่องดันระยะนะครับโดนเรื่องดันระยะเรื่องสตันเนี่ยก็คือแพ้ไปหลายรอบหน่อยถ้าเมื่อกี้ใครสังเกตดูก็น่าจะเห็นนะครับ ผมอยากจะแบบ ช่องหน้ามันมีต้านสตันไหม อยากจะลองดูอ่ะ อ่านี่ไงต้านการมึนงง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะลองดู ถ้ารีความสามารถของบาวล็อกแล้วมันไม่ได้ร่างโคลนนี่คือแบบ เจ็บนะ <laughs> เอาโอเคเนื่องจากว่าในอ่าในชุมชนของเราเนี่ยนะครับผมได้โพสต์ไปก็คือรีความสามารถของใครดีเนาะซึ่งผลเนี่ยก็คือตกมาที่ล็อกเนื่องจากว่าคนเนี่ย คอมเมนต์ว่าล็อกเยอะมากอ่ะเรามาดูกันว่าล็อก จะได้ความสามารถอะไรนะครับผมนะเราจะรีอีกหนึ่งรอบนะครับนะผมเสียตัวตัวรีเนี่ยเยอะมากสำหรับล็อกนะครับมาปิดคลิปด้วยการรีความสามารถดูครับสาม สอง หนึ่งปลุกพลังอีกหนึ่งครั้งครับตกลง สาธุเก้าเก้าร่างโคลน เพิ่มแร่ เพิ่มแร่สามร้อย ผมได้เพิ่มแร่สามร้อยมาสองรอบแล้ว สองรอบแล้วนับรวมรอบนี้เป็นสองรอบแล้วคือวนอยู่เนี่ยวนอยู่สามอย่างนี่แหละ ถ้าผมรีอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะมาตกอันนี้อีกรอบหนึ่งเชื่อผมไหม อ่ะโอเคถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจะเป็นคลิปหน้าสิบคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย